กิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกนะครับโดย ท่านสมบูรณ์โพกระจ่างผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำ
กระจ่างนะครับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เวลาท่านไปที่สำนักงานหรือไปติดต่อข้อมูลข่าวสารเนี่ย เขาจะบอกว่าไปพบ ผู้อำนวยการสำนักงานใช่ไหมครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์แต่พอมีเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งระดับท้องถิ่น หรือระดับชาตินะครับ ก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง ตามที่ผมใส่ป้ายที่หน้าอกนะครับก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดนครสวรรค์นะครับหรือตัวย่อคือผอ.จุดกต.จุด จว.จุดนะครับ ถ้าเป็นนครสวรรค์ก็นว เนาะอันนี้ก็ อยากจะให้ทุกท่านได้รับล่าสุดนะครับ รวมทั้งออกเสียงประชามติด้วยอยู่ในเล่มนี้ครับ ใครอ่านทันบ้าง ผมขออนุญาตนะครับอันนี้ก็คืออยากจะมาเล่าความจริงก่อนวันนี้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดอย่างนี้นะครับมันเกิดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะไปนะครับผมขออนุญาตว่าทวนเบื้องต้นว่าวันนี้ผมไม่ได้เป็นวิทยากรคนเดียวนะครับเมื่อวานนะครับไป นำเรียนข้อมูล
ไม่เดินตามนักการเมืองทั้งหลายนะครับอันนี้เราชัดเจนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ รักษาความสงบเรียบร้อยเกี่ยวกับ ตัวผู้ สมัคร
ครับสวัสดีครับผมนายสมบูรณ์โพกระจ่าง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรม กกต.พบสื่อมวลชน เวทีหนึ่งครับอีกเวทีหนึ่งก็คือเป็นเวทีรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเวทีเสวนา ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ ซึ่ง อีกหนึ่งวันจะเป็นวันออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับผู้ที่ลงทะเบียน ใช้สิทธิ์ไว้ไปใช้สิทธิ์กันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 08.00 นาฬิกาถึงเวลา 17.00 นาฬิกา
แล้วส่วนวันที่8นะครับส่วนวันที่
วันที่ 8 ก็ขออนุญาตเชิญชวน
8คนนครสวรรค์นี้ไม่ ถือว่าการลงคะแนนไม่น้อยหน้าใครอยากให้เชิญชวนอีกนิดนะครับ
ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับถือว่า ครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญครับขอเชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันเยอะๆครับในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 08.00 นาฬิกาถึงเวลา 17.00 นาฬิกา ครับณหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิเลือกตั้งครับ